สบายใจรอด
เอ้ยจะโง่ไปหน่อยเนี่ย
สงสารเพื่อนจริงๆเลยจำเป็นต้องทำจริงไม่ทำก็ไม่ได้
มาแล้วไม่มีแน่นอน
อุ้ย ถวายบังคมองค์ราชบุตรเขย <laughs> แม่ราศีจับจังเลยนะเพื่อนนะ ฮะ
สักกลินรู้ได้ยังไงว่าเป็นเรา ฮะ
<laughs> ราศีจับขนาดเนี้ยอาจจะใช่ <laughs> ฝากเนื้อฝากตัวเป็นองครักษ์คู่พระไทยด้วยฮะ
เออนะ กลางค่ำกลางคืนไม่ค่อยอยากจะนอนเลย
ก็เดินดูนู่นดูนี่ไปเรื่อยๆ
ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวบอก
ใช่
เดี๋ยวบอก
เออย่าเถียงสิ
นี่เชื่อสิเชื่อ
อ่ะ
ไม่เอ้ามาแล้วพระองค์ท่านเพื่อนของเราเองแหละ จากเด็กวัด สู่ราชวงศ์
เฮ้ย ใช่ที่ไหนอ่ะ
สุดยอดเลยอย่าลืมเสมอ นั่งบัลลังก์นะ
เสมอลาวด้วยนะ
ไม่ใช่องค์นี้
องค์นี้เลย เชื่อสิ
ใช่เหรอ
ไม่ใช่
นี่แหละ
องค์นี้แหละนี่เสื้อน้ำเงินเนี่ยใช่แน่นอน
อ้าว ขอพระองค์ทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ
เออ
นี่เสื้อน้ำเงินนี่ เพื่อนนั่นแหละ
ไม่ใช่ไม่ใช่เรา
ไม่ใช่
ไม่ใช่ใครทุกคนที่อยู่ตรงนี้
ก็ไม่ใช่มึงไงนี่องค์นี้
พระองค์ท่านเขายังไม่ได้เสด็จมา
องค์นี้ และองค์ไหน
เดี๋ยวเขามารอสักครู่หนึ่ง
ใครอ่ะ
นี่ไงมาแล้ว ลักษณะเหมือนเพิ่งขึ้นมาจากทะเลสาบ หลับ เอาไปหลับ ถวายบังคมพระยะค่ะองค์ราชบุตรเขย
เฮ้ย ใช่เหรอ
โอ้โห
เจ้าว่าใครกันหรือเป็นราชบุตรเขยนะ
ก็นี่ไงฝ่าพระบาทไงพระยะค่ะ
ข้าพเจ้าน่ะ
เสียงอะไรมันดังวักวัก
เสียงก้าว
อ๋อ
ไม่ใช่ดอก ราชบุตรเขยไม่ใช่ข้า
ฝ่าบาทแล้วพระยะค่ะ
เดี๋ยวข้าพเจ้าจะพาไปนะ ถอดได้ไหม
แล้วใส่มาทำไม
มันเป็นขาไก่ไง
เดินไหวก็ไม่ได้
วิ่งเร็วๆดิ
ตัวอะไรเนี่ย อุ้ยรำคาญว่ะ
เช้าแล้วเหรอ
ถวายบังคมราชบุตรเขย
เอ้า ตรงนี้
มึงถวายบังคมใคร
ท่านนั่นแหละ
มึงมองนู่นนู่นองค์นู้น
นี่องค์นี้
ท่าน
มึงมั่วแล้ว
นั่นแหละคือเจ้าของท้องพระโรง เพราะท่านมาถึงก่อนใครตั้งแต่เที่ยง
ก็มันโจมรถมันโจมกูก็มาดึงช่วยดึงไง
มาแต่เที่ยงเลยเหรอ
ว้าวดึงรถด้วย
เออกูดึงรถด้วย
อ๋อแรงดีจังเลย
เดี๋ยวขากลับมึงช่วยดึงด้วยนะ รำคาญเสียงมากเลย
เฮ้ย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 เดี๋ยว
เฮ้ย
อะไรเนี่ย สายัน
เป็นไรอ่ะ
มานั่งอะไรวันนี้เนี่ย นี่บัลลังก์เจ้า
มันก็นั่งได้ทุกคนนั่นแหละ
อยู่ดีเสียงเป็นไรไปแล้วเนี่ย
ใครมาเนี่ย เนิน
นี่บัลลังก์เจ้าเขาเจ้านั่งได้อย่างเดียว
ขอเดชะ ควรไม่ควรแล้วแต่จะทรงตะโปด
เดี๋ยว
โปรดทรงโปรด
สมโปรด
ทรงโปรด
นั่งไม่ได้เลย
นั่งไม่ได้
ห่วงนะ
ใช่นี่ของเจ้าเขา
ห่วงนัก รายนัก ลิเกเราก็ยกกลับไปคนเดียวเถิด อย่าอยู่กับกูเลย
เดี๋ยว
แล้วจะเดินยังไง
มันมีเสียงไงอ้าวมากันพร้อมหรือยัง ขาหักไปแล้ว
เอาไปทำซุปเปอร์
มันก็อย่าเดินดิ
ไม่น่าใส่
ใครจะเปิดฉลากคนแรก
คนแรก
<laughs> ลืมฉลาก <laughs> มึงนี่
ก็บอกฉันไม่ยังไง
เชิญ
ทารา
ใคร
คนละคนกันแล้ว
ขาปกติดี
ทาราขอโทษนะ
เผื่อเราจำเป็นต้องทำรับ กระหม่อมฉันไม่มีพี่ยะค่ะ
เฮ้ยไม่ เฮ้ย
บอกแล้วว่าไม่ใช่
ตกใจทำไม
ไม่บทบาทเยอะเฮ้ยทารา
รอดแล้ว
ไม่มีได้ไง
หยอดสนิมมั่งนะ
ขาไม่ใช่ประตูเรือน
มีได้ไงวะ
ไม่มี
เฮ้ยไอ้ยอด
ไม่มีก็รอดไป
เฮ้ย
เสรี
กูตื่นทัน
หวังว่าจะไม่ใช่เจ้านะ
เฮ้ย เฮ้ยไอ้นี่
เสรี
ตรงนี้เหรอ
อะไรวะเนี่ย
อย่าบอกนะ
ตายแล้วตาย
ว่างไม่มีอะ
มึงร้องทำไมเนี่ย เออกันเหลิงเหลือเกิน
โอ้โห มึงลิเกที่ไหนเนี่ย ถึงคราเจ้าแล้ว สายลูกพ่อ
ถึงเวลาแล้วหรือ
โอ้แม่ลูกอ่อนดูสิมันนั่งกกไข่ด้วย
เฮ้ย
ขัดสมาธิ
ขอเดชะ ที่ข้ายุโกโหตุมหาราชา นบัดเดี๋ยวนี้หมู่มวลอมาตย์ขมุกขเมนขมงขมนตรี
เอ้ยมุขมนตรี
ได้เปิดฉลากกันหมดแล้ว กระหม่อมฉันขอพระราชานุญาตเปิดฉลากณบัดดล
หัวมึงนี่ไปแย่งกับหมามา
ลิเกที่ไหนวะ
มาเปิด ฉลาก
มันนึกอะไร
ใจ สั่นละลัว ก็เพราะคำว่าผัว
ส่งเพลงด้วย
อยู่กับเรา
เออปีพันธ์คำหาลูกให้มึงอยู่ ขยันร้องด้วย
อกสะอื้น ยืนเศร้า
โอ้หลับ
ยืนเศร้าเลย
ใจ
แบบไก่
ของเรา วังเวง
โอ้โหล
ถ้าคำว่าผัว อยู่กับผม
นี่
แทบสิ้นลมตุเลงตรงเทง
อ้าว
ำร้องดีด้วย
ไอ้ติ้วช่วยตีตรุงทงเทงไอ้ติ้วตี
อ๋อติ้ว ถูกไหมเนี่ย
ช่วยบรรเลง คณะอื่นช่วยจัด
มันรั้นมึงเนี่ยเห็นไหม มันไม่ฟังมึงเลย
เฮ้ยทำอะไรวะเนี่ย
โอ้โหลำด้วย
โอ้เสียโบราณ
อาจจะเปิดได้ตีหนึ่งซะมั้ง เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เวรตัวใส่ดีอายเขา ลิเกบ้าเลยกระโปรงหลุดหน้าเวทีเนี่ย
ลิเกอะไรยิ่งดึกยิ่งสกปรก
มึงใส่ดีๆสิวะ
ไม่เล่นก็ไม่ได้
ทำไม
หัวหน้านะเราดีชอบ
ไม่ต้องการด้วย
เขาชอบอะไรแบบนี้เหรอเนี่ย
เปิดเถอะพ่อคุณเอ้ย พักนี้มึงผอมลงไปเยอะนะ
ฮะ
ไซส์เดิม
ผอมลงไปเยอะเลย
ไม่พร้อมได้อย่างไรเรา
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
โดดมา
กินนมมา
กินมาลดน้ำหนัก
เดี๋ยวก็โดนร้องอีก
ฮะ
เฮ้ย
คุณพระช่วย
เฮ้ย
มึงเอาสักอย่างหัวก็จะหลุดกางเกงก็จะหลุดมึงอะไรของมึงเนี่ย
เอาไงแน่
ความมั่นคงในชีวิตไม่มีเหรอครับ
เอ้า
เห็นไหมหัวหน้าหากันคลืนคลืน
ยังไง
มี
ไม่มีไม่มี
ฮะ ไม่มี
ไม่มีคำว่าผัว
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 ไม่มีเชือกด้วย ไม่มีอะไรเกาะด้วย
เออมันไม่ติดเลยเลย
เขาบอกไม่มีอะไรเกาะเลย ทำไมอ่ะ มัน
ไม่มี
เอ้ามึงขำอะไรเนี่ย
อาย
อายอะไร
อ้าวไปเปิดสิไอ้สักกะหมา
เฮ้ยสักกริน
สักกะลินนั่นแน่
ถึงตาเจ้าแล้วสักกรินไปเปิดฉลาก อ๋อมันมีเชือกอยู่ มึงไม่มัดให้มันดีๆใส่ดีๆแต่งตัวให้มันเรียบร้อย
ก็กูรอมึงแต่งตัวอยู่เนี่ย
อ้าว
มึงเก่งที่ไหนมาแต่งตัวหน้าเวทีวะ ก็ไม่แต่งดียังไงอ่ะ
มันหลุดมันจะเลิกแล้ว
เออ มึงนี่มันลิเกโสโครกจริงๆเลย แล้วอายเขาไหมเนี่ยเขามาดูเยอะแยะเนี่ย
อะไร
มึงอายเขาไหมเนี่ย
เขาว่าต้องอายกูเขาซื้อมาดูเอง
นี่มันงานนาราวดีเนี่ยเขามาจนคนดูเยอะแยะมึงมาแก้ผ้าแก้ผ่อนเลย
อ่ะ ทำไมล่ะกูเป็นคนสร้างให้นราวดีอ่ะ
ทำไม
อ้าวไปงั้นเลย
มึงให้เกียรติเขาหน่อย
ไงนี่ไงให้เกียรติสุดๆแล้ว
แล้วมันก็ใส่ชุดเพชรนะ
เออมัดให้มันดี
แล้วเดินไง
ไอ้บิ๊ก
เห็นน่ารำคาญเสียงเดินมากเลย
ซาวมึงซื้อมาเท่าไหร่เนี่ย
กูเปิดนะ
แล้วแต่เธอ
เป็นไข่อีกแล้วเนี่ย
บอกขออนุญาตเปิด
ไป
อยากเดินไปผูกไว้
หัว
สักกริน
ฟารุก มันใช่ไหม
สักกริน
สักกริน
เมื่อป่าฉลากใจสันรัวเพราะคนเป็นผัวคือผม
สักกริน ไอ้บัดซบ
ต้องเข้าสัก
หมดปัญญา ไม่น่านิยม
เจ็บหู
มึงทำไม่สม
ฮะ
ไอ้สัก
ไอ้สัก
ไอ้สัตว์
ต้องง่ายพึ่ง
โอ้ยล้อก่อนหลักด้วย
มึงเป็นผัว
ก่อนหลักลงยากนะ
ลึกเลงว่าตัวจะตาย
ล้ำรอบตัว
วันนี้เงาหัว ตัวมึงต้องหาย
ลิเกโชว์อะไรเนี่ย
หมดสิทธิ์โยกย้ายยึกยัก
อ้าวหมุนตัวหน่อย
ลาก่อน พวกพ้อง น้อง พี่
ตายใช่ไหมตายกลางอากาศ
เอาหมุนตัว
ลาแฟน เวดาว
ลาอะไร
เอาน้องพี่
ลาแฟน นาราวดี สิติภา
หมดเวลาครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวมี